หลังของการกินโจ๊ะๆนอน เป็นไงบ้าง
น้ำลายไหล ใช่
ตัวทุกคน โอ้
เป็นไง
ดูพี่เกม
แต่อร่อยครับผมอร่อยมาก
<laughs> นี่ครับนี่คือเบื้องหลัง เบื้องหลังของการกินโจ๊ะๆ
ดู
โอ้ แดงกำนะครับทุกคน ถ่ายลง
ในอย่าไปอารมณ์สตอรี่ครับผม
เผ็ด ดูครับผม ดู ฮ่า ฮ่า
โอ้ฮึกเหิม
โคตรเผ็ดเลย
อยากเล่นน้ำ
เป็นยังไงเป็นยังไง นุ่นนะองค์นะ
เอาลูกโอ่งกัน
นี่ทุกคน
มีนม
ไอ้บกินอ่ะ
กินไปแล้วพี่
นี่เลยครับเบื้องหลัง ทุกคน